ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องได้บูชาวัตถุมงคล ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่น เฮงตลอดนะครับนะครับผม มาให้พี่ได้บูชากัน เหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่นเฮงตลอด จัดสร้างในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะผม ออก สวนสงฆ์เกเปะวัดโพศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ที่ผมบูชามานี้ก็บูชาแบบเป็นลุ้นนะนะพี่นะ ก็จะมีลุ้น ลุ้นเนื้อทองแดงผิวลุ้ง เนื้อทองแดงผิวไฟ แล้วก็ ลุ้นหน้ากากเงินลุ้นต่อเก้ารอบลุ้นเลข ยังไงเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะแกะให้พี่ดูแบบ เผื่อพี่ๆที่สนใจที่อยากจะบูชา ใน อี พี นี้ทั้งหกลุ้นนี้ผมจะแกะ ให้พี่ๆดูทั้งหมดทั้งทั้งหกลุ้นนะครับผม ว่าเราก็มาดูกันนะครับพี่ว่า ผมจะได้ รายการเนื้ออะไรบ้าง ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้พี่นะ ซีลเดิมๆนะครับผม ยังไม่ผ่านการแกะนะครับผม ซีลเดิมๆ ทั้งหมดเลยครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะแกะให้พี่ดูทั้งหมดทั้งหกลุ้นนะนะพี่นะ ก็ตามที่พี่ ได้ทราบข่าววัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมณ ปัจจุบันตอนนี้ก็ราคา แพงมากครับผม ที่ผมบูชามาหกลุ้นนี้ก็ หลักพัน หลักพันเกือบเกือบพันกลางๆนะพี่นะ ที่ผมบูชามาหกลุ้นนี้ก็ ลุ้นละ พันเกือบ พันกลางๆพี่ประมาณนะผม เกือบพันกลางๆอ่ะ ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้พี่นะ ก็จะพิมพ์ชื่อรุ่นไว้ เหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่นเฮงตลอด หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเหรียญรุ่นนี้ ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะผม ออกที่สวนสงฆ์เกเปะ วัดโพศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะ พิธีปลุกเสกพิธีใหญ่พิธีดีครับผม พุทธคุณก็จะเด่นด้านเมตตามหานิยม โชคลาภแล้วพี่นะ แล้วก็เสริมดวงโชคชะตาชีวิตให้ดีขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัย เดี๋ยวยังไงวันนี้ ผมแกะให้พี่ดูทั้งหกรุ่นเลยนะครับผมว่าว่าผมจะได้อะไรบ้าง เผื่อพี่ๆที่ เห็นคลิปนี้แล้วที่สนใจอยากจะบูชานะพี่นะ ทั้งเนื้อทองแดง ผิวรุ้ง กับเนื้อทองแดงผิวไฟเนี่ย ทั้งสองทั้งสองเนื้อนี้จัดสร้าง เนื้อละ สี่พันสามร้อย เหรียญนะพี่นะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ เรามาชม พร้อมๆกันเลยนะพี่นะเดี๋ยวผม ไล่แกะ แกะซีลไว้ก่อนทั้งหมด ทั้งหกเหรียญก่อน ก็อยากจะให้พี่ ที่สนใจที่อยากจะบูชากับผมนะ ผมก็จะแกะให้ให้ดูเลยให้เห็นเลยครับว่า ข้างในเหรียญ เหรียญเล็กหน้าใหญ่ รุ่นเฮงตลอดเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนพี่นะ เผื่อพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชา เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม โอเคครับผมผมได้แกะออกมาแล้วนะพี่นะแกะซีลออกมาแล้ว ที่ผมบูชามานี้นะพี่นะก็ จะเป็นลุ้นเนื้อนะพี่นะลุ้น เนื้อทองแดงผิวรุ้ง กับเนื้อทองแดงผิวไฟแล้วก็ ลุ้นหน้ากากเงินลุ้นต่อเก้ารอบลุ้นเลขนะครับผม สำหรับทั้งสองเนื้อก็คือเนื้อทองแดงผิวรุ้งจัดสร้างเพียง สี่พันสามร้อย เหรียญแล้วก็ เนื้อทองแดงผิวไฟก็ จัดสร้างเพียง สี่พันสามร้อย เหรียญนะพี่นะ ก็ ทางวัด ที่สร้าง รายการทั้งสองทั้งสองเนื้อนี้ก็คือเนื้อทองแดงผิวรุ้งกับเนื้อทองแดงผิวไฟ ทางวัดจะค่ากันเลยนะครับผม ดังนั้นผู้ที่บูชา ยกลังก็จะไม่สามารถรู้แล้วได้เลยว่าตนเองจะได้เนื้ออะไรบ้างก็ต้องไปลุ้นเอานะผมว่า จะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้ง หรือว่าเนื้อทองแดงผิวไฟ แล้วก็ได้สิทธิ์ลุ้น หน้ากากเงิน ลุ้นต่อเก้ารอบ แล้วก็ลุ้นเลขครับผม เดี๋ยวเรามาชมความ สวยงามของเหรียญ เล็กหน้าใหญ่ รุ่น เฮงตลอดหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะพี่นะพร้อมๆกันนะผม เหรียญรุ่นนี้ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ออกสวนสงฆ์เกเปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม วัตถุมงคลที่อยู่กับผมนี่รับประกันแท้ทุกทุกเหรียญครับผม เหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่นเฮงตลอด เราไปชมพร้อมกันครับผม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้ อือหือ เดี๋ยวแกะออกให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมๆกัน เหรียญเล็กหน้าใหญ่ ดูเหรียญที่สองครับผม จะได้อะไรบ้าง หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือหือ ลุ้นเนื้อทองแดงผิวลุงเนื้อทองแดงผิวไฟ ลุ้นหน้ากากเงินแล้วก็ ลุ้นต่อเก้ารอบ แล้วก็ลุ้นเลขนะพี่นะ สำหรับ ที่ผมบูชามานี้ครับผม เหรียญที่เหรียญที่สามครับ ปั๊บเข้าให้อือหือ ตกใจหมดเลย เดี๋ยวค่อยดูแกะออกให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูพร้อมๆกัน เหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่นเฮงตลอด พิธีใหญ่พิธีดีนะพี่นะ ต่อไปเหรียญที่สี่ครับ หลุนที่สี่ หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือหือ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ครับผม ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะพี่นะ ที่ผมบูชามานี่เป็นรายการลุ้นลุ้นเนื้อทองแดงผิวลุ้ง เนื้อทองแดงผิวไฟลุ้นหน้ากากเงิน แล้วก็ ลุ้นต่อเก้ารอบแล้วก็ลุ้นเลขครับผม ลุ้นที่ห้าจะได้อะไรครับผมปั๊บเข้าให้อือ ตกใจหมดเลย ต่อไปลุ้นที่หกครับผม จะได้หน้ากากเงินบ้างเปล่า ลุ้นที่หก หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเหรียญเล็กหน้าใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุกเหรียญเลยครับผม อ๋อนี่ถุงถุงซีลแตกพอดีเดี๋ยวผมจะไล่ซีลซีลใหม่ให้หมดเลยครับผม เหรียญเล็กหน้าใหญ่ เดี๋ยวผมต้องไล่ซีลให้หมดเลยเพราะว่าทรงซีลจะจะแตกครับผม อือหือ สวยงามมากครับพี่ ที่ผมลุ้นออกมาได้อันนี้เป็นเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะพี่นะ สีออกม่วงๆเลยครับพี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ สวยงามไหมครับพี่ สีออกเนื้อทองแดงผิวรุ้งออกม่วงๆเลยครับผม อือหือสวยงามมาก ดูหน้าหลวงปู่ครับผม สวยงาม ด้านหลังก็จะเป็นยันนะพี่นะ ตัวเลขก็ตอกอยู่บริเวณนี้ เลขโค้ด อือหือสวยงามมาก พี่ท่านไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะบูชาก็ พี่ก็ลองติดต่อเข้ามานะ อันนี้เหรียญเล็กหน้าใหญ่ สวยงามมากผม เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้ง มาดูเหรียญที่สอง ทงซีนอ๋อผม ทงซีนไม่ได้ซีน เดี๋ยวยังไงผมก็จะไล่ซีลไว้ให้หมดนะพี่นะชุดนี้ ตรงซีลจะแตกหมดทุกๆเหรียญครับผม อือหือ เนื้อทองแดงผิวรุ้งพี่สวยงามมากครับผม สีออกรุ้งม่วงๆเลยครับผมอืม สวยงามสวยงามครับผม เลขโค้ดก็จะอยู่ด้านล่างนะ โอ้เนื้อทองแดงผิวรุ้ง ได้เนื้อทองแดงผิวรุ้ง สองเหรียญแล้ว สวยงามมากครับผม เห็นไหมครับพี่ดูใกล้ แสงไฟอาจจะ เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งอือหือดูหน้าหลวงปู่ใกล้ สวยงามดูเหรียญที่สาม อ๋อ ถุงซีลไม่ได้ซีลไว้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไล่ เสร็จชุดนี้แล้วผมจะไล่ซีลซีลหาถุงซีลไล่ไล่ไล่ซีลใหม่หมดนะครับผมเลย เพราะว่าถุงซีล ถุงถุงซีลจะไม่ได้ซีลครับผมจะเป็นถุงแบบนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะไล่ซีลให้หมดเลย สวยงามมากครับผม เหรียญที่สามก็เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับผม อือหือชัดเจนมากครับพี่เห็นไหมครับ เหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่นเฮงตลอด โอ้ยสวยงามมากครับผมเห็นไหมครับพี่ ที่ผมลุ้นออกมาได้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งทั้งหมดแล้วพี่นะ เนื้อทองแดงผิวรุ้งทั้งหมด บางเหรียญก็จะออกม่วงๆเลยครับผมบางเหรียญก็จะออกรุ้งน้ำทองครับผม โอ้ยสวยงามมาก โอ้พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ พี่ก็ลองติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนะพี่นะสำหรับ พี่ท่านไหนที่อยากจะบูชาเหรียญ เหรียญเล็กหน้าใหญ่ รุ่นเฮงตลอด วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ที่ผมลุ้นออกมาได้อือหือเหรียญนี้ โอ้โห สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ สีออก ม่วงม่วงน้ำทองน้ำทองเลยผม เหรียญเล็กหน้าใหญ่ ราคาเช่าหากันในกลุ่มก็หลัก ตั้งแต่ หนึ่งพัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อยนะผมอยู่ประมาณนี้ที่ผมเห็นนะที่อยู่ในกลุ่มประมูล ประมูลกันครับผม อือหือแต่ละเหรียญ สวยงามมากครับผม พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ พี่เห็นคลิปนี้แล้วพี่ก็ ลองติดต่อเข้ามานะพี่นะ พี่สนใจ บูชาก็ลองติดต่อเข้ามาครับผม เหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่นเฮงตลอด ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ๆผม อือหือ จมูกงามๆครับผม พี่ดูคลิปให้จบนะเผื่อพี่ต้องการเลือกเลขผมจะ อันนี้เหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่หนึ่งนะพี่นะเลขโค้ด ตามนี้เลย หนึ่งสองแปดสี่พี่จำไว้นะหนึ่งสองแปดสี่ พี่สนใจบูชาเหรียญไหนพี่ก็แจ้งผมมา เหรียญที่หนึ่งหนึ่งสองแปดสี่ เหรียญที่สอง โอ้โหพี่ดูดู ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ๆครับผม ดูใกล้ๆดูความคมชัดเหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่นเฮงตลอด นี่เหรียญที่สองนะพี่นะดูพยายามดูคลิปให้จบครับผม ผมจะได้ไม่ต้องถ่ายรูป อันนี้เหรียญที่สองจมูก สวยงามครับผม ชัดเจน แล้วก็จำเลขโค้ดไว้ เลขโค้ดเหรียญที่สอง หนึ่งห้าสองเจ็ด หนึ่งห้าสองเจ็ดนะพี่นะหนึ่งห้าสองเจ็ดจำเลขโค้ดไว้ผมนี่คือเหรียญที่สองนะ เผื่อพี่สนใจที่อยากจะบูชา พี่ก็เลือกเลขได้เลย ดูคลิปให้จบครับผม อือหือ เหรียญที่สองสวยงามมากครับพี่ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ครับผม โอ้โหสวยงาม งามคักๆเด้อ ต่อไปเหรียญที่สามนะพี่นะ เหรียญที่สาม เหรียญที่สามก็จะออก เนื้อทองแดงผิวโล้งออกสีน้ำทองค่อนข้างเยอะครับผม อือหือจมูก สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับพี่ดูหน้าหลวงปู่ชัดๆพี่พยายามดูคลิปผมให้จบนะ นี่คือเหรียญที่สามครับผม โอ้โหจมูกไม่มีตำหนิครับผม พี่ดูคลิปแล้วก็เลือกเลขได้เลย เหรียญที่สาม หนึ่งสองแปดหกนะพี่นะ หนึ่งสองแปดหก อืมเกือบ หนึ่งสองแปดหกเหรียญที่สาม เหรียญที่สี่ จดจำหมายเลขไว้แล้วก็ดูลำดับแจ้งผมมาได้เลยพี่ต้องการเช่าเหรียญไหน เช่าบูชาเหรียญที่สี่ก็สวยพี่ออกสีน้ำทองค่อนข้างเยอะ อือหือสวยมากครับผมดูดู ดูเหรียญที่สี่ครับผม โอ้โห สวยงามมาก เหรียญเล็กหน้าใหญ่ รุ่นเฮงตลอด เหรียญที่สี่เลขโค้ดหนึ่งเก้าสามหนึ่งนะพี่นะ หนึ่งเก้าสามหนึ่งครับผมเหรียญที่สี่นะ โอ้โหแต่ละเหรียญสวยมากครับพี่สีออก สีออกน้ำทองก็มีครับผมสีออกม่วงก็มี ที่ผมลุ้นได้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งทั้งหมดนะผม เหรียญเล็กหน้าใหญ่ อันนี้เหรียญที่ห้าครับผม อือหือดูหน้าหลวงปู่ใกล้ ดูใกล้พี่ ผมไม่ได้โกหกครับผม ดูความคมชัดของเหรียญ อือหือ เหรียญเล็กหน้าใหญ่ อันนี้เหรียญที่ห้าพี่นะ ดูเลขไว้ เหรียญที่ห้าเลขโค้ด เก้าสามหนึ่งครับผม เก้าสามหนึ่ง สวยงามมากครับผม เหรียญที่หก เหรียญที่หกก็จะออกสีม่วงๆหน่อย เหรียญที่หก โอ้โห นี่ก็สวยงามพี่ ดูใกล้ ดูความคมชัดของหน้าหลวงปู่ครับผม สวยทุกเหรียญครับผม อือหือ ดูใกล้ นี่เหรียญที่หกนะ เหรียญเล็กหน้าใหญ่ รุ่นเฮงตลอด หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท สวยงามมาก เหรียญที่หกหมายเลขโค้ดหนึ่งเก้าห้าสามนะพี่นะ หนึ่งเก้าห้าสาม นี่คือเหรียญที่หกนะพี่นะ เลขโค้ดหนึ่งเก้าห้าสาม สวยงามมากครับผม เหรียญเล็กหน้าใหญ่รุ่นเฮงตลอด ที่ผม บูชาแบบลุ้นมาทั้งหกลุ้น ผมแกะออกมาแล้วก็ผมก็ได้เนื้อทองแดงผิวลุ้งทั้งหมดนะพี่นะ แต่ละเหรียญก็จะสวยงามมากตามที่ผมรีวิวให้คลิปในคลิปให้พี่ๆดูครับผม โอเคนะครับ ยังไงผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องมาด้วยนะครับ